最失败的好人，退化成为野人。也许文明的过程就得残忍。为了你。 I was born to love you.
สวัสดีวันดีๆนะคะ Have a good day ค่ะสำหรับคนที่ติดตามรับชมช่อง GuSu Land อยู่วันนี้เป็นวันที่ดีมากจริงๆ เนื่องจากว่าเรามีความสุขตั้งแต่ช่วงเช้าเลยแล้วก็ตื่นเต้นมาตั้งแต่ สองสาม วันที่ผ่านมาสำหรับการประกาศที่จะปล่อยอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกของเซียวจ้านกับผลงานเพลงที่เราแบบเฝ้ารอคอยเซียวจ้านเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากๆค่ะร้องเพลงได้ดี แต่เซียวจ้านยังไม่มีอัลบั้มนะที่เป็นโซโล่ของเซียวจ้านสักทีหนึ่งตอนนี้มีแล้วเป็นที่เรียบร้อย ตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนี้เราได้ฟัง intro ไปนิดนึงนะคะ และส่วนในช่วงของวันนี้ปล่อยมาทีเดียว สี่ เพลงเลยพร้อมมิวสิกวิดีโอด้วย ความยาว หก นาทีกว่าๆ เกือบที่จะ เจ็ด นาที และมิวสิกวิดีโอน่ะล้ำจริงๆ เราก็ได้เห็นเซียวจ้านหลากหลายอารมณ์ด้วยกัน มีหลายเซียวจ้านนั่นแหละ เหมือนที่เซียวจ้านชอบพูดนะว่าเซียวจ้านมีหลายมิติมากๆ บางคนก็บอกว่าให้ความรู้สึกเหมือนดูหนัง ให้ความรู้สึกเหมือนแบบอยู่บนดาวอังคารด้วย และเนื้อเพลงอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เราจะไปดูความหมายของเนื้อเพลงด้วยกันเก้านาฬิกาวันนี้เซียวจ้านก็มาตรงเวลาเลยนะคะสำหรับการอัปเดตมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของเซียวจ้าน เซียวจ้านก็เขียนข้อความว่าพวกเราเท่ากับอะไร แล้วก็ส่งลิงก์ให้เราดาวน์โหลดทาง คิว คิว Music ณ เวลานี้ค่ะมีคนแบบว่าฟังเพลงของเซียวจ้านพร้อมกันเนี่ยหลายล้านคนมากๆ เฉพาะยอดวิวนะคะมิวสิกวิดีโอล่าสุดในช่วงเวลาที่แบบอัดเสียงอยู่นี้ สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาทีผ่านไปชั่วโมงครึ่ง มีคนนะคะดูมิวสิกวิดีโอของเซียวจ้านมากกว่า สิบสาม ล้านวิว คือขึ้นแบบรวดเร็วมากๆ คาดว่าทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิวเนี่ยในระยะเวลาที่รวดเร็วอย่างแน่นอนที่สุด มิวสิกวิดีโอเซียวจ้านนะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนเราดูหนังไซไฟเรื่องหนึ่ง หนังวิทยาศาสตร์ หนังท่องอวกาศเรื่องหนึ่ง หนังที่เหมือนแบบว่าโลกมันอยู่ในยุคของการเสื่อมสลาย มันมีคล้ายๆกับคนหรือว่าหุ่นยนต์อะไรประมาณนี้ ให้ความรู้สึกเหมือนคนเหมือนหุ่นยนต์เหมือนอะไรหลายๆอย่าง และเหมือนว่าเซียวจ้านมีหลากหลายมิติของตัวตนด้วย โทนสีนะคะ เหมือนหนังฮอลลีวูดเลย โหเยี่ยมมากๆ อลังการงานสร้างนะคะ คะแนนเต็มร้อยเนี่ยไม่หักยอดเยี่ยมที่สุด และเมื่อสักครู่นี้เซียวจ้านซีโอได้โพสต์เนื้อเพลงมาทั้งหมด สี่ เพลงด้วยกันนะคะสำหรับเพลงที่เปิดให้ดาวน์โหลด เซียวจ้านซีโอบอกว่าไปให้ไกลไปที่สองแสงเล็กน้อยเฉดสีของอารมณ์ที่แตกต่างกัน กับความรู้สึกในสถานการณ์ที่มันแตกต่างกัน ชิ้นส่วนของอารมณ์เหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของเรา ประสบการณ์ความรู้สึกกับการเติบโต สิ่งมีชีวิตทั้งหมด แล้วก็เหมือนกันกับเซียวจ้าน ในอัลบั้มนี้มีทั้งหมด สิบ เพลงด้วยกันค่ะ เพลงแรกนะคะ เพลงวอร์เมนเพลงพวกเรา เพลงที่สองนะคะ All the Same เพลงที่สามค่ะ Resolution และเพลงที่สี่เพลงอิง ตั้งใจทำแบบให้แฟนๆจริงๆ มันสมกับที่เราเฝ้ารอคอยสำหรับอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรก แล้วเพลงก็จัดเต็มมาเลยนะคะ สิบ เพลง Kuwo Music นะพออัพมิวสิกวิดีโอเพลงของเซียวจ้านนะเพลงพวกเราค่ะ ซึ่งก็เป็น เอ็ม วี แรก ก็บอกว่าแต่ละเพลงจาก สิบ เพลงที่รวมอยู่ในอัลบั้ม We อัลบั้มพวกเราเนี่ยก็เป็นเส้นทางที่มันคดเคี้ยว โดยสังเกตแง่มุมต่างๆของฉันและถักทอวิถีทางอารมณ์ที่มันซ่อนอยู่ และไหลเวียนระหว่างผู้คน การแชร์ของเส้นซิกแซกแล้วก็สอดคล้องกันเป็นสัญลักษณ์ของชั้น และขึ้นและลงของอารมณ์ ฟังตัวโน้ตแต่ละตัวในรังของอารมณ์ที่มันสามมิติ และผิดปกติซึ่งบันทึกไว้ในปัจจุบัน กลายเป็นเครื่องหมายความทรงจำเล็กๆ ที่แขวนอยู่ในอุโมงค์แห่งเวลาและอวกาศ เอ็ม วี ของเพลงหลักของอัลบั้ม We เปิดตัวแล้ว ตอนนี้เราก็มาดูความหมายเพลงแรกของเซียวจ้านนะคะที่ปล่อยออกมาพร้อมมิวสิกวิดีโอค่ะสำหรับเพลงที่ชื่อว่า วอเหมิน หรือว่าพวกเรา ว่าแปลผิดแปลถูกยังไงเนี่ยขออภัยนะคะ แต่ความหมายก็ประมาณนี้เอาตั้งแต่ประโยคแรกเลยนะคะ มีโลกที่แบบเหมือนไม่มีมนุษย์มีหรือเปล่า ฉันขอนอนแบบสงบมากขึ้นได้ไหม บางทีเราอาจจะเคยชินกับมัน ไม่มีใครเห็น คนดีที่ล้มเหลวมากที่สุด เสื่อมสภาพกลายเป็นป่า บางทีกระบวนการของอารยธรรมจะต้องโหดร้ายที่จะต้องทำร้ายผู้คน และจะต้องกลับไปเป็นจริง คุณสามารถเห็นเราหลังจากผ่านถิ่นทุรกันดารที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีโลกแห่งความปรารถนา มันดุร้ายมากกว่านี้หรือเปล่า โลกที่ไม่มีความจริง คุณสามารถมีชีวิตอยู่ได้ง่ายขึ้น บางทีเราอาจจะเคยชินกับมัน ไม่มีใครมองเห็น คนดีที่ล้มเหลวมากที่สุด เสื่อมสภาพกลายเป็นป่า บางทีกระบวนการของอารยธรรมเนี่ยจะต้องโหดร้าย ที่จะทำร้ายคนที่จะต้องกลับไปสู่ความจริง แต่เรียนรู้จากไม่ประสบความสำเร็จที่จะดูจริงใจ หลังจากผ่านถิ่นทุรกันดารที่ไม่มีที่สิ้นสุด เพื่อดูเราเท่านั้นเรา นี่ค่ะก็เป็นคำแปลนะคะของเพลงพวกเราค่ะจากเซียวจ้านสำหรับเพลงแรก ภายใต้การควบคุมดูแลนะคะของ Tencent Music ยอดเยี่ยมไปเลยนะคะแวมก็ยิ่งดูมิวสิกวิดีโอก็ยิ่งชอบเนี่ยดูวนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวช่วงเย็นๆนะคะจะมาแปลเพลงอื่นๆนะคะ ตอนเช้าวันนี้เอาเพลงแรกไปก่อน สำหรับเพลงที่ชื่อว่าพวกเรา เพลงนี้ก็ให้ความหมายที่ดีมากๆเลยนะคะ มองในอีกแง่มุมหนึ่งนะคะ เหมือนคนคนหนึ่งที่ถูกทำร้ายมาก จนแบบเขาดูล้มเหลวมากที่สุด แต่ความล้มเหลวของเขานะคะ ก็กลายเป็นแบบความงดงามขึ้นมา มันเหมือนเสื่อมสภาพเปื่อยเน่าแล้วกลายเป็นป่าที่แบบงดงามนี่แหละ มันคล้ายๆกับเซียวจ้านนะคะ ถึงแม้ว่าจะถูกสาดโคลนมากขนาดไหน แต่โคลนที่สาดมาให้กับเซียวจ้าน เซียวจ้านก็นำโคลนนั้นไปปลูกเป็นดอกไม้และต้นไม้ที่แบบงดงาม มันก็แสดงให้เห็นถึงทัศนคติในการใช้ชีวิตของเซียวจ้าน ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามทีนะคะ รักษาทัศนคติแล้วก็เปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดีได้เสมอ นี่ก็เป็นเรื่องราวในอัลบั้มชุดแรกของเซียวจ้านนะคะ ใน part แรกที่ออกมา สี่ เพลงด้วยกัน มีทั้งหมด สิบ เพลงนะคะ เรามารอติดตามไปด้วยกัน เดี๋ยวช่วงเย็นนี้แวมก็จะทำคลิปเพิ่มอีก ในส่วนการแปลเพลงอื่นๆของเซียวจ้านสำหรับอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกโซโล่อัลบั้มของเซียวจ้านที่ชื่อว่าพวกเราวอเหมินขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยกันส่งกำลังใจแล้วก็ดาวน์โหลดเพลงของเซียวจ้านไปด้วยกัน และขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านอย่างมากล้น สวัสดีค่ะ